การประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา กระผมนายนิเวศน์ คำผง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสบานสามัคคี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม ด้านที่ หนึ่ง ด้านการบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนบ้านสบานสามัคคี ได้มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดทำแผนพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นำเทคโนโลยีทางการศึกษามาปรับใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนภายในสถานศึกษา เพื่อแก้ปัญหา และยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาในดียิ่งขึ้น ด้านที่ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสบานสามัคคี มีการบริหารจัดการสถานศึกษาเป็นไปตามระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีกิจกรรมส่งเสริมการพัฒนาของผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนครบถ้วน สมบูรณ์ ด้านที่ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนบ้านสบานสามัคคี ขับเคลื่อนการเรียนการสอนภายใต้นวัตกรรม สบานโมเดล เป็นฐานในการช่วยส่งเสริม สนับสนุน การเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้อย่างยั่งยืนและมีประสิทธิภาพ ด้านที่ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนบ้านสบานสามัคคี มีการสร้างความร่วมมือทั้งผู้เรียนครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองและผู้เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย ประสานความร่วมมือนำสู่การปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการวิชาการ งานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในชุมชน และสร้างเสริมวัฒนธรรมอันดีงาม ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เพื่อให้ตนเองเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ และรอบรู้ในด้านการบริหารงานมากยิ่งขึ้น และนำความรู้และทักษะ มาพัฒนาสถานศึกษาเพื่อการพัฒนาที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ผลการปฏิบัติงานในด้านต่างๆ หนึ่ง ด้านงาน e-market ของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสบานสามัคคี ได้มีการสร้างสินค้าภายในสถานศึกษา โดยใช้วัตถุดิบในชุมชนนำสู่การแข่งขัน ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันการแปรรูปอาหารช่วงชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม สอง ด้านงาน โฟร์ เอส โรงเรียนบ้านสบานสามัคคีได้มีการเตรียมความพร้อม และซักซ้อมแผนเผชิญเหตุในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา สาม ด้านการดำเนินงานตามโครงการขี่ตั๊กแตนจับช้าง ได้ผลสัมฤทธิ์ดังนี้ จากการเปรียบเทียบผลการพัฒนาก่อนเรียนและหลักเรียนในทุกระดับชั้น สรุปได้ว่า ภาพรวมของทุกระดับชั้นมีแนวโน้มสูงขึ้น และชั้นที่พัฒนาดีขึ้นอย่างชัดเจนคือ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง สี่ ด้านการพัฒนาผลการทดสอบระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต พบว่า คะแนน อาร์ ที มีพัฒนาการที่ดีขึ้นในทุกๆด้าน คะแนน เอ็น ที มีแนวโน้มลดลง และคะแนน โอ เน็ต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีคะแนนเพิ่มขึ้นทุกรายวิชา มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ สอง วิชา ได้แก่ วิชาภาษาไทยและวิชา วิทยาศาสตร์ ซึ่งกระผมจะนำผลการทดสอบทั้งหมดไปปรับปรุง และพัฒนาการบริหารสถานศึกษา ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่ดียิ่งขึ้นต่อไป ขอขอบคุณครับ